ที่จังหวัดนนทบุรีมีวัดเก่าแก่ ที่สายมูจากทั่วประเทศต้องมาสักครั้งในชีวิต หลวงปู่เอี่ยม ปฐมนาม ผู้กล่าวอมตะวาจาไว้ว่า เมื่อมีเหตุสุขทุกข์อันใดให้นึกถึงและเอ่ยชื่อฉันก็แล้วกัน มีพระอุโบสถอายุเก่าแก่กว่า100 ปี ภายในเก็บพระประธานและของโบราณ ศิลปะตั้งแต่สมัยอยุธยา นอกจากนี้ยังมีตำนานรูปหลวงปู่เอี่ยม ที่เคยอยู่ในกุฏิที่ถูกไฟไหม้อย่างรุนแรง แต่รูปกลับไม่เกิดความเสียหายเลยแม้แต่นิด แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีคำอธิบาย และจุดมูสำคัญ การลอดใต้ฐานพระประธาน เชื่อกันว่าช่วยตัดเคราะห์เสริมดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต เป็นวัดที่บางคนมาเพราะความศรัทธา แต่กลับไปพร้อมเรื่องราวปาฏิหาริย์ มารับชมไปพร้อมๆกันกับมูเตลุย EP นี้ วัดสะพานสูง
ร้านพระเครื่องสุวรรณกรครับเราเป็นร้านที่ทั้งรับเช่าแล้วก็ให้เช่าพระเครื่องนะครับใครมีพระสวยๆอยากได้เงินสดส่งมาขายเราได้ออฟไลน์เรามีร้านอยู่บนพันทิพย์งามวงวานชั้น2นะครับในส่วนของช่องทางออนไลน์เรามีทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับหรือที่เราไลฟ์หลักอยู่ก็คือ Facebook ครับในเวลาบ่าย 3:33 นาทีไปจนถึงตี 3:33 นาทีในทุกวันเสาร์และวันจันทร์ครับและหนึ่งช่องทางครับใครมีพระสวยๆอยากขายก็สามารถ add ไลน์ครับ Official ของเรานะฮะ @swk ครับ .amulet ครับฝากติดตามความเป็นมาตรฐานของเพจพระเครื่องสุวรรณกรด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันบนคลองพระอุดม บนสะพานที่ถือว่ามีความสำคัญต่อวัดแห่งนี้เพราะสะพานนี้ จึงได้นำมาตั้งเป็นชื่อวัดจากเดิมครับสะพานตัวนี้เป็นสะพานที่มีความสูงที่สุดบนคลองพระอุดมแห่งนี้ฮะ จึงได้นำมาเปลี่ยนเป็นชื่อวัดว่าชื่อวัดสะพานสูงแล้วก็อมตะวาจาประโยคแรกที่ผมได้กล่าวไปตอนเปิดหัวรายการนั่นคืออมตะวาจาของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับวันนี้รายการมูเตลุยมูยังไงให้ดังปังรวยเดี๋ยวเราจะพาไปเจาะลึกจุดไหนเป็นจุดสำคัญในการไหว้ จุดไหนเป็นจุดที่ไม่ควรพลาดในการที่มาถึงวัดสะพานสูงแห่งนี้เราจะไปพาไปเจาะลึก ในทุกๆจุดครับ กับคอนเซปต์มูยังไงให้ดังปังรวยไปลุยกันครับไป จุดไหว้จุดแรกของวัดสะพานสูงนะครับหลังจากที่เราจอดรถในลานจอดรถกลางแล้วเดินก็มาก็จะผ่านจุดจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนนะครับแล้วด้านหลังเราตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น รูปเหมือน หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงที่สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2480 นะครับถูกสร้างขึ้นในสมัยที่หลวงปู่กิ่นเนี่ยนะครับดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดณ เวลานั้นนะครับ ในการที่มาไหว้ตรงจุดนี้เนี่ยนะครับทางวัดเองก็จะมีจุดจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนให้เรานำมาถวายอยู่แล้วนะครับหรืออีกหนึ่งสิ่งที่ท่านชอบในการที่เราจะนำมาถวายนะครับก็คือดอกไม้เจ็ดสีพร้อมดอกไม้ธูปเทียนครับนะไปงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ด้านในกันนะครับ
จุดนี้ก็เป็นที่เอาไว้อัฐิของหลวงปู่นะ ของคือก็เป็นหอบุรพาจารย์ของวัดสะพานสูงของเรา
โอ
อดีตหล้วงปู่ทั้งสามองค์ก็มีหลวงปู่เอี่ยมองค์แรก
โอ้
องค์ที่สองก็หลวงปู่กลิ่น
โอ
องค์ที่สามก็หลวงปู่ทองสุข
้ หมายถึงบรรจุอัฐิ
อัฐิ
ทั้ง3รูปไว้ที่นี่
ทั้งสามและก็ยังมี พระอธิการ
ครับ
สมุ
โอ
อันนี้พระอาจารย์สอน
้ ครับ
องค์นี้ก็เป็นลูกของพ่อทองสุขอีกทีเป็นเจ้าวาดองค์ที่สี่
อ๋อ อ๋อเป็นเจ้าวาดองค์ต่อจากหลวงพ่อทองสุขซึ่งเป็นลูกของอ๋อ
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็ ต่อจากท่านอาจารย์สอนแล้วก็มีพระครูอมรสุภการ
ครับ
ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อทองสุขนะ
อ๋อ
ท่านเป็น เจ้าวาดองค์ที่ห้า
อ๋อ
ตอนนี้นะ
จุดนี้ก็เลยถือว่าเป็นจุดสำคัญมากๆเพราะว่าเป็นที่สักการะอัฐิของ
ใช่ใช่ใช่ สักการะ ของ
5คณาจารย์เลย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อของวัด
ของวัดเลยใช่
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวโยมเข้าไป
ได้ครับ
กราบสักการะเขาได้เนาะ
ได้ครับ แล้วจุดตรงนี้เนี่ยในการบูชามีวิธีการสักการะ ทั้ง5คณาจารย์ยังไงบ้างครับ
ก็เหมือนทั่วๆไปอ่ะมาก็ส่วนมากญาติโยมเข้ามาก็จะมากราบสักการะบูชา
ครับ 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 ครับ
มาขอพรกันมั่งขอสิ่งดีๆอะไร
ครับ ครับ ครับครับ
อธิษฐานจิตเอาก็แล้วกันนะว่าเราจะประสงค์อะไรแล้วก็
ครับครับ ครับ
บอกท่านไป
อา
แล้วก็ของเราก็จะมีคาถาโสรส
อา
ซึ่งเป็น คาถาประจำของหลวงปู่เลย
ของวัดเลยอา
นะที่ใช้กันอยู่นะ
ครับ ครับครับ
อันนี้ก็จะมีบอกเดี๋ยวโยมก็ไป
อา โอเค
กล่าวคำอย่างนั้นได้
ได้ครับจุดนี้ก็เดี๋ยวไป สักการะด้านในกันครับ
เอาไปเชิญ
จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญของวัดสะพานสูงแห่งนี้เลยนะครับเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนของหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนะครับทีนี้เนี่ยอยากจะให้หลวงพ่อช่วย อธิบายหรือว่าเล่าประวัติตรงจุดนี้ให้ฟังสักนิดนึงครับว่ามีความเป็นมาเป็นไปยังไงครับ
คือหลวงปู่รูปหล่อองค์นี้ก็
ครับ
น่าจะสันนิษฐานสร้างสมัยตอนหลวงปู่กลิ่น
โอ้
ซึ่งท่านเป็นเจ้าวาดองค์ต่อจากหลวงปู่เอี่ยม
สร้างในสมัยหลวงปู่กลิ่น อา
เป็นคนสร้างเอาไว้
ครับ ครับ
แล้วก็ได้นำมาประดิษฐานณที่นี้
อา
แต่จริงๆแล้วเมื่อก่อนนี้เขาสร้างไว้มันจะมีญาติโยมมาสร้างมณฑปเอาไว้แต่อยู่ด้านชายคลองนะ
เออ อ๋อ
จะเอาหลวงปู่เนี่ยไปประดิษฐานที่โน่น
ครับ
หลวงปู่กลิ่นหลวงพ่อทองสุขไปแล้ว
ครับ
แต่หลวงปู่เอี่ยมนี่เอาไปไม่ได้ไม่สามารถจะไปได้
อ๋อ
เขาก็เลยจำเป็นจะต้องเอาไว้ตรงนี้คือไม่มีการโยกย้ายไป
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าสมัยก่อนเนี้ยด้านเนี้ย
ครับ ครับ
มันเป็นหลังวัด
อ๋อตรงนี้เป็นหลังวัดอ๋อเพราะถนนหลักก็คือ ใช้เป็นทางเรือ
ด้านหน้าวัดจะเป็นชายคลอง
ทางเดินทางหลัก อา
เขาเรียกว่าคลองพระอุดมนี้เลย
ซึ่งโบสถ์แห่งนี้เนี่ยก็เป็นโบสถ์ที่สร้างตั้งแต่ในยุคของ
หลวงปู่เอี่ยม
อ๋อหลวงปู่เอี่ยมเลย
จ้ะ หลวงปู่เอี่ยมก็จะมีสร้างอยู่
ครับ
อุโบสถ
ครับ
พระวิหาร
ครับ
พระเจดีย์
อา
นะที่สร้าง
ครับ
ที่มีหลักฐานอยู่นะสร้างใกล้เคียงกัน
อา ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันภายในพระอุโบสถนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดสำคัญอีกหนึ่งจุดของวัดสะพานสูงเลยเพราะว่าเป็นที่ประดิษฐานของพระประธานประจำวัดสะพานสูงแห่งนี้นะครับซึ่งด้านหน้าของพระอุโบสถแห่งนี้ก็คือเป็นที่ประดิษฐานของรูปเหมือนหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับนะวันนี้ก็ได้รับความเมตตานะครับในการเปิดเข้ามาให้สักการะ ภายใน นะครับหลวงพ่อผมขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับ เวลาเปิดปิดก่อนเลยแล้วกันฮะของจุดนี้เนี่ยที่จะเข้ามาสักการะได้เนี่ยจริงๆเวลาไหนบ้างครับ
ปีนี้ที่ผ่านไปเป็นงานปิดทององค์หลวงปู่ซึ่งเป็นงานประจำปี
ครับ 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 ครับ
เราได้เปิดให้ญาติโยมมีโอกาสมาเดินลอดใต้พระประธาน
โอ้
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ญาติโยมที่มาทำบุญนะปี้นี้เพิ่งเปิด
โอ อ๋อเพิ่งเปิดได้ลอดใต้ฐาน
นะ ก่อนเราจะไม่เปิดให้ใครเข้ามาเลย
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเลยนะครับนะทีนี้ครับผมอยากจะขออนุญาตหลวงพ่อช่วยเล่า ประวัติวัดให้กับผู้ที่สนใจได้รับรู้รับฟังกันครับ
แรกเริ่มเดิมทีที่วัดสะพานสูงเนี่ยสมัยก่อน
ครับ
มันจะเป็นวัดเก่าๆอันนี้เราไม่มีหลักฐานที่จะยืนยันนะสมัยก่อน
ครับ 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 ครับ
ก่อนหลวงปู่เอี่ยมนะ
ครับ
แถวนี้จะเป็นป่าละเมาะ
ครับ
เป็นต้นไม้
อา
ส่วนมากต้นตะเคียนจะเยอะมากที่สุดที่วัดนี้
อา ครับ
เป็นที่ร่มรื่นเย็นใจใครผ่านไปผ่านมาก็ชอบมาแวะพักผ่อน
ครับ อา
ญาติโยมทั้งหลายเขาก็
ครับ
เรียกชื่อว่าวัดสว่างอารมณ์
อ๋อชื่อเดิมคือวัดสว่างอารมณ์
ที่วัดสว่างอารมณ์เพราะว่าที่เขาตั้งชื่ออย่างนี้เรียกอย่างนี้ก็หมายความว่าเขาบอกว่าวัดตรงนี้
อ๋อ ครับ ครับ
ใครผ่านไปผ่านมาก็แล้วแต่พอเข้ามาถึงตรงนี้แล้วมีความสบายอกสบายใจและตอนหลังมา น่าจะในยุคของหลวงปู่กลิ่นนะ
ครับครับ
ก็จะมีสมเด็จพระมหาสมณเจ้า
ครับ
พระยาชิรวยานวโรรสนะได้เสด็จประพาส
ครับ โอ
คือมาตรว้จวัดต่างๆในเขตพื้นที่ที่ท่าน
ในจังหวัดท่านรับผิดชอบครับครับ
ดูแลอยู่ใช่ เสร็จแล้วก็มาวัดสะพานสูง
ครับ
ท่านก็มาสะดุดตา สะพานวัด ของวัดสะพานสูง ที่อยู่ด้านนู้น
ซึ่งเมื่อก่อนถือว่าเป็นจุดหน้าวัด
ชายคลอง และจุดหน้าวัด
เป็นจุดหลักของหน้าวัดครับ
เพราะสะพานนี้เขาจะสร้างโดยไม้แต่สูงมาก
ครับ ครับ อ๋อแต่เดิมเป็นสะพานไม้
เพราะว่า ใช่ให้คนมาเดินผ่านข้ามได้เวลามาทำบุญทำทาน
ครับ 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 ครับ
ท่านก็เห็นว่า วัดนี้ก็ มีสะพานสูงนี่ก็แปลกหูแปลกตาดี
ครับ
ท่านก็จึงเปลี่ยนชื่อจากวัดสว่างอารมณ์
ครับ
ให้มาเป็นวัดสะพานสูงจนทุกวันนี้
เมื่อกี้เรารู้ประวัติวัดกันไปแล้วก็อยากให้หลวงพ่อช่วยเล่าเกี่ยวกับประวัติของ หลวงปู่เอี่ยมสักนิดนึงฮะ
หลวงปู่เอี่ยมนี่ก็จริงๆแล้ว
ครับ
ท่านก็เป็นคนแถวนี้
ถ้าเป็นคนพื้นที่นนทบุรี
อยู่บ้านท่านอยู่เลยวัดนี่เนี่ยเขาเรียกวัดทงคุ้งเนี่ยเลยไป
อ๋อ
ตรงนี้ประมาณสัก ไม่กี่เส้น
อ๋อครับครับครับ
ท่านเป็นคนที่นี่
ครับ
พออายุท่านได้22 ปีท่านก็ไปบวช
ครับ อ๋อ
บวชอยู่ที่วัดบ่อ
อ๋อ
บวชอยู่วัดบ่อ อยู่วัดบ่อได้1 อาทิตย์ท่านก็ย้ายเข้าไปอยู่ในกรุงเทพไปเรียนพระปริยัติไปเรียน
ครับ
บาลีเรียนอะไรจนสำเร็จจนอะไร
ครับ ครับ
จนกระทั่ง วัดสะพานสูงในช่วงนั้นน่ะ
ครับ
จะพระจะไม่ค่อย มีองค์หรือสององค์เนี่ย
อ๋อ ครับ
ที่ฟังก็พูดมา
ครับ
ญาติโยม
ครับ
ที่ทำบุญอยู่ที่วัดสะพานสูงเนี่ยเขาก็เลยว่าเอ๊ะวัดสะพานสูงของเราไม่มีพระ ใครที่จะมาปกครองดูแล
ครับ
ท่านก็ไปนิมนต์หลวงปู่เนี่ย
ครับ
ให้กลับมาดูแลที่วัดเรา
อา
หลังจากนั้นท่านออกธุดงค์
หลวงปู่ท่านชอบออกธุดงค์
ชอบออกธุดงค์
อ๋อครับครับ
ไปธุดงค์ตอนนี้ท่านไปแล้วท่านก็ไปเจอ กับอาจารย์ เขมร องค์หนึ่งนะ
อ๋อ
ท่านก็ไปเรียนวิชาจากเขมรองค์นั้น แต่หลายปีหลายปีมาก
อ๋อ ครับครับ
จนญาติโยมแถววัดสะพานสูงเนี่ยเขาบอกว่าสงสัยท่านมรณภาพไปแล้ว
อ๋อ
นะ
ท่านหายออกจากวัดไปเลย
หายจากวัดไปเลย
หายไปช่วงสักกี่ปีครับตอนนั้น
7 ปีนะประมาณ7 ปี
โอ้7 ปีครับครับ
ตอนนี้ทางญาติโยมแถวที่วัดนี่เขาก็คิดว่าท่านคงมรณภาพไปแล้วเพราะว่าไม่ได้ข่าวข่าวเลยท่านก็ไม่ได้ส่งข่าวมา
ครับ อา ครับ
เขาก็จัด เป็นโครงการของวัดเราเนี่ย
ครับ
ปีหนึ่งให้ทำ สังฆทาน
ครับ
เริ่มที่จะทำสังฆทานอุทิศ
โอ้
ส่งบุญส่งกุศล เหมือนกับไปช่วยท่านส่งให้ท่าน
อ๋อเพราะเข้าใจว่าท่านมรณภาพไปแล้ว
ใช่ใช่
อ๋อ
พอหลังจากนั้นที่หลวงปู่กลับมา
ครับ
ท่านเล่าให้ฟังกับญาติโยมเก่าๆนะเขาบอกว่าประมาณสัก2
ครับ
วันหรือ2 วัน
ครับ
ท่านก็นั่งฌานสมาธิ
ครับ ครับ ครับ
ท่านก็รู้ว่าญาติโยมมีทำบุญส่งอุทิศคือคิดว่าญาติโยมเนี่ยยังรักใคร่เคารพนับถือเขาอยากให้กลับ
อ๋อครับ
นะในช่วงที่ท่านกลับมาก็จะมี
ครับ
พวก มีเสือ
ครับ
มีหมี
ครับ
มีจงอางเป็นสัตว์
คือตามมาเลย
เล็กสัตว์น้อยเยอะเขาบอกเยอะมาก
เหมือนผมได้ยินว่า ตอนกลับเข้ามาที่วัดเนี่ยท่านมาในรูปแบบที่หนวดเคราลุงลังมาเลย
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งญาติโยมตอนแรกก็จำไม่ได้ด้วยมาแบบหนวดเคราลุงลังสะพาย
ท่านบอกว่า
ย่ามมาเลยครับ
พอท่านกลับมาเนี่ยพวกฝูงสัตว์ต่างๆมาส่งพอมาถึงในเขตแถว
ครับ
ปากเกร็ดเนี่ย
ครับ
พวก สัตว์ทั้งหลาย
สิงสาราสัตว์ครับ
ก็ถอยหลังกลับหลังจากท่านมาอยู่วัดแล้วท่านก็จะเริ่ม
ครับ
บูรณะปฏิสังขรณ์เริ่ม
ครับ
สร้างโบสถ์สร้างวิหาร
ครับ
สร้างเจดีย์
ครับ
ในช่วงนั้นก็จะมีญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาของท่าน
ครับ
นะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในกรุงเทพ
ครับ
ท่านก็ได้ช่วยเหลือ คือแค่ว่าหาทุนมาช่วยหลวงปู่
ครับ ครับแล้วอันนี้เดี๋ยวเราจะทำการลอดใต้พระประธานกันทีนี้เนี่ยต้องถามว่าการลอดใต้พระประธานเนี่ย ลอดแล้ว เรียกว่าได้เรื่องอะไรครับ
คือส่วนมากญาติโยมที่มาลอดเขาอธิษฐานจิตเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวของเขาบางทีคนก็บางคนป่วยบางคนอะไรเขามาลอดเขาก็อธิษฐานจิต
ครับ ครับ อา ครับ ครับครับครับ
อย่างนั้นให้เขา
อา
สมความมุ่งมั่นปรารถนาที่เขาตั้งใจมานะเดินสามรอบ
ครับ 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 อ๋อใช้การเดินลอด3รอบเหมือนเดินเวียนเลย
สามรอบ เขาบางคนเขาจะมี
อา ครับ
ว่าบางพระบางองค์เขาจะสอนให้
ครับ
พุทธังรักษาธรรมังรักษา สังฆังรักษานี่หมายความว่าคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยขอให้โรคนั้นๆที่เป็นอยู่ให้หายไป
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
บางคนก็มาเดินขอเป็นสิริมงคลให้ตัวดีมีโชคมีลาภอะไรอันนี้มาอยู่ที่เราจะอธิษฐานนะโยมนะเดินไปก็อธิษฐานไปเรื่อย
ครับ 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 อ๋อ ได้ครับโอเคไป
อ้าว
แอบ เห็นสะดุดกับภาพภาพหนึ่งฮะซึ่งเข้าใจว่าภาพนี้เป็นภาพที่สำคัญของวัดสะพานสูงแห่งนี้ด้วยอยากให้หลวงพ่อช่วยเล่า เรื่องรูปภาพรูปนี้ฟังสักนิดหนึ่งครับว่ารูปนี้คือรูปอะไรครับ
จ้ะ คือรูปนี้จริงๆเลยเป็นรูปหลวงปู่เอี่ยม
ครับ ครับ
สมัยท่านยัง มีชีวิตอยู่ท่านยังหนุ่มอยู่นะ
โอ
ตอนนั้น้ ท่านได้ถ่ายเอาไว้
เป็นรูปที่ทันในยุคหลวงปู่เอี่ยมโอ
ยุคท่านเลยยุค้ท่าน
เป็นรูปถ่ายเลยฮะตอนนั้น
แต่จะเป็นขาวดำตอนที่เกิดไฟไหม้เนี่ยรูปนี้อยู่ในกุฏิเล็กๆติดกับศาลาการประเรียน
โอ้
นะฮะ
ครับ
ไฟไหม้ ไฟเนี่ยได้ไหม้ <coughs> ศาลาหมดแต่รูปเนี่ย ไม่ไหม้
ไฟไหม้หมดศาลา
กรอบรูปเป็นกรอบไม้สักสมัยก่อน
โอ
กรอบไม่ไห้ม้เกรียมหมดแต่ไฟไม่
กรอบก็ไหม้
ไหม้
แต่ตัวรูปไม่เป็นไร
ตัวรูปไม่เป็นไร
โอ้โห ครับ
ทีนี้ก็มาตอนสมัย
ครับ
เจ้าวาดองค์ที่5 พระครูมาสุปการท่านก็ได้เอาไปทำใหม่
ครับ ครับ โอ้ทำการบูรณะรูปใหม่
ไปทำบูรณะใหม่ทำกรอบใหม่ทำสีสันแต่งให้ร้านถ่ายรูปก็ทำ
ครับ ครับ ครับ
คือทำให้สภาพดีขึ้นอะไร
โอ
ก็เล้ยเอามาประดิษฐานไว้ในอุโบสถ
หลังจากเราออกมาจากพระอุโบสถแล้วด้านข้างอีกหนึ่งจุดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับนั่นก็คือในส่วนของพระวิหารซึ่งมีศิลปะที่เป็นศิลปะเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ได้รับกลิ่นอายแล้วก็อารยธรรมมาจากศิลปะทางมอญนะครับ
พระวิหารนี้ก็สร้างในสมัยหลวงปู่เอี่ยม
ครับ ครับ
นะที่ท่านเป็นเจ้าวาด
ครับ
หลังจากนั้นท่านสร้างแล้ว
ครับ
ก็มา รุ่นหลวงปู่กลิ่น
ครับ
ซึ่งเป็น เจ้าวาดองค์ที่สอง
ครับ
ท่านได้มาบูรณะ ใหม่แล้วก็ทำคือตกแต่งใหม่แล้วก็ ขยาย
โอ้ครับ
จากของเดิม และส่วนที่ว่าประตูซุ้ม
ครับ
ประตูหน้าต่างเนี่ยก็คงจะเป็นสมัยรุ่นอะไรอ่ะเป็นอารยธรรมของสมัยก่อน
ครับ
ส่วนมากจะมีมอญเยอะ
โอ้ครับครับครับ
นะ คือหลวงพ่อกลิ่นนี่จริงๆแล้วท่านก็ไปเชื่อสายมอญ
โอ้ครับ
หลวงพ่อเอี่ยมก็ไปเชื่อสายมอญอยู่ในคลองนี้
ครับครับ ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันภายใน อีกหนึ่งจุดสำคัญก็คือพระวิหารนะครับ ด้านในก็จะมี พระพุทธรูปสำคัญประดิษฐานอยู่ข้างในจากที่ผมดูแล้วก็จะเป็นศิลปะในยุคของ
พุทธรูป
อยุธยาแล้วก็น่าจะมีของในยุครัตนะด้วยนะครับอยากให้หลวงพ่อช่วย อธิบายตรงจุดนี้ให้ฟังหน่อยครับ
เป็นที่กราบสักการะของญาติโยมแถวนี้
โอ
ก็
้
รุ่นหลวงปู่เอี่ยมท่านก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆแต่เราก็ไม่มีข้อมูลนะว่าเป็นยุคไหนยุคไหนนะ
ครับ อืม ครับ ครับครับ
เอามาประดิษฐานไว้ที่นี่
ถูกไหม
สร้างตั้งแต่หลวงปู่เอี่ยม
อ๋อสร้างแต่หลวงปู่เอี่ยม
แล้วมาพวกกลิ่นนี่ท่านมาบูรณะ
อ๋อท่านมาบูรณะ
แล้วก็
ครับ
พระ
ครับ
พุทธรูปปางต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
ก็น่าจะเข้ามาในช่วงปลายของหลวงปู่เอี่ยม
อ๋อ
แต่เมื่อตอนหลวงปู่กลิ่นเป็นเจ้าวาดเนี่ย
ครับ
หลวงปู่กลิ่นเนี่ยท่านก็เป็นพระเกจิชื่อดัง
ครับ
เวลามีการปลุกเสกอะไรแต่ละแถวอยุธยาแถวในกรุงเทพ
ครับ ครับ
เขาจะถูกนิมนต์ไป
อ๋อ
เพราะไปมาแต่ละวัดแต่ละครั้งก็จะได้ของอะไรมาก็ได้ก็เอามาประดิษฐานไว้ที่ไหน
ก็เลยถือว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญในการไหว้ของทางวัด
ใช่ใช่
อีกหนึ่งจุดนะซึ่งจุดนี้เปิดทุกวันถูกไหมครับ
ใช่ เปิดทุกวันนี้เปิดทุกวัน
อันนี้เปิดทุกวันวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับ พระอุทัยโชติโกนะครับที่ให้ความเมตตานำเราชมวัดแล้วก็เรียกว่าได้เล่า ประวัติแล้วก็จุดสำคัญของวัดวิธีการไหว้ต่างๆสำคัญของวัดให้เราและก็ท่านผู้ชมได้ฟังในวันนี้ด้วยนะฮะกราบนมัสการนะครับขอบคุณครับ
ขอเจริญพรนะโยมนะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันในส่วนของพิพิธภัณฑ์หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่สุวัฒน์แก้วเกตนะครับ
ครับผม
ในการที่จะนำเรา มาทัวร์ในจุดนี้นะครับเดี๋ยวมีจุดไหนสำคัญบ้างให้พี่สุวัฒน์ช่วยแนะนำด้วยแล้วกันนะฮะสวัสดีนะครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
ครับ จุดแรกนี่คือเป็นรูปปั้นหลวงปู่
อ๋อ
กับหลวงปู่องค์กลางคือหลวงปู่เอี่ยมซ้ายมือของเราก็คือหลวงปู่กลิ่น
ครับ หลวงปู่กิน
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่เอี่ยม ครับ
เป็นเจ้าวาดองค์ที่ต่อจาก
เป็นองค์ที่เจ้าวัดองค์ที่สอง องค์ที่สามคือ หลวงพ่อทองสุขท่านอดีตท่านเป็น คนเมืองเพชร
ครับ
แล้วก็ ท่านก็ เป็นตำรวจมาก่อนนะ
อ๋อเป็นตำรวจด้วย
ครับเป็นตำรวจเก่าแล้วท่านได้มาบวช
ครับ ครับ ครับ
แต่ท่านบวชที่วัดตะเวนก่อน
ครับ
ครับ แล้วช่วงนั้นหลวงปู่กลิ่นก็อยากจะได้ คนมาช่วยหนังสือสอนหนังสือพระนะ
ครับ
ก็เลย นิมนต์หลวงปู่ ทองสุข
ครับ
เอามา
สอนหนังสือ
สอนหนังสือที่วัด
โอ้ ด้านในก็จะเป็นโซนของพิพิธภัณฑ์โอ
ก็ พิพิธภัณฑ์ครับ
้
ก็ เป็นพระพุทธรูปที่เรามองเห็นเนี่ยเป็นพระรัตนะ
ครับ
สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเขาเรียกว่าพระรัตนฐานพระล้อม
ครับ
ครับวันนี้อยู่บนหลังคาโบสถ์
ครับ อ๋ออันนี้อยู่บ หลังคาโบสถ์
ครับและของทั้งหมดในวัดเราเนี่ยนะ
โอ้เป็นศาลาครับ
ก็อยู่ในวัดทั้งนั้น
อา
ครับอยู่ในวัด
โอ้โฮนี่ครบเลยนะครับ
อันนี้ครับขันน้ำมนต์เก่าในโบสถ์
อันนี้เหรอ โอ
เป็น้ขันน้ำมนต์เก่าในโบสถ์รุ่นเก่าเลยนะครับ
ที่ยุคตั้งแต่สมัยหลวงปู่เอี่ยม
ครับ
โอ้ที่ท่านใช้ในการทำน้ำมนต์ก็คือขันอันนี้มันเห็น
ทำน้ำมนต์นะครับ นี่ตู้พระไตรปิฎกนะฮะ
เป็น อาครับ
ครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นไม้กระเท้าหน้าสมัยหลวงปู่ทองสุข
อ๋อนี่เป็นของหลวงปู่ทองสุขที่ท่านใช้อา
นะครับ
ครับ
ก็อันไหนที่ คนเขานำมาบริจาคที่บางคนเขาเห็นว่าอันนี้เป็นของเก่าเขาก็ จะเขียนชื่อไว้นะว่าใครบริจาคอะไรเนี่ย
ครับ
แต่ส่วนน้อยอย่างพวกแบงค์เนี้ย
อ๋อ ครับ
ซึ่งเราไม่เคยเห็น
ครับ
แบงค์เก่าๆแบงค์เก่าๆ
ครับอา
มีหลายอย่างครับ
ครับก็เลยได้มาทำเป็นพิพิธภัณฑ์และในส่วนนี้เองก็ยังเป็น
ครับ นี่ก็เป็นพระเครื่องครับ
พระเครื่อง อ๋อครับ ของวัดสะพานสูงนะครับ
ครับของวัดสะพานสูงครับ
อ๋อมีทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่าเลยเนาะ
ส่วนมากจะรุ่นใหม่รุ่นเก่าก็หายาก
อา ครับ
มากครับ
ครับครับ
ก็เท่าแต่ที่หาได้ในที่วัดเราเนี่ย
โอ้ โอ้โฮเรียกว่าเป็นจุดที่นอกจากมาทำการ สักการะในจุดต่างๆที่สำคัญแล้วก็ยังมีเรียกว่า ศิลปะโบราณนะครับรวมถึงของที่ใช้กันในยุคตั้งแต่ สมัยหลวงปู่เอี่ยมนะครับ
ครับ
เก็บไว้เป็น
ก็อันนี้ก็จะเป็น
พิพิธภัณฑ์ให้ได้รับชมด้วยครับ
รูป พระรูปหลวงปู่
โอ้
มี
โอ้
เป็นรูปปั้นรูปหลวงปู่ครับ
อืมนี่ครับบูชารูปปั้นท่านโอ้แต่
ตั้งข้างล่างก็ยังมี เป็น
ไม้ตรงนี้เป็นอะไรครับ
เหล็กไหลไอ้เหล็กไหลอยู่ด้านในนั่นนะครับ
อ๋อนั่นเป็นเหล็กไหลเหรอครับ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ไม้กลายเป็นหิน
อ๋อนี่ไม้กลายเป็นหิน
ครับ
อืมแล้วก็มีตำรา เป็นตำราเก่าด้วยนะครับ
อันนี้เป็นรูปปั้น เนี่ยครับ <laughs> สมเด็จสังฆราชกรมเชนที่วัดเนี่ยทรงพระราชทานจากมันดอกไม้อันนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อ
ให้ที่ในโบสถ์2480
2480 อ๋อโอเค
ครับเนี่ยครับ โบสถ์
นอกจากมาได้ความเป็นสิริมงคลในการที่จะมาทำการสักการะนะครับคณาจารย์แห่งวัดสะพานสูงแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีจุดสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เก็บไว้เป็น ให้คนเนี่ยได้เข้ามาศึกษาในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ก็ใครผ่านไปผ่านมานี่เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่ต้องไม่พลาดในการมาวัดสะพานสูงแห่งนี้ครับ
ครับ
แล้วก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ สำหรับสายวัดสะพานสูงนะฮะนอกจากบารมีของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงแล้วท่านก็ได้ฝาก เรื่องของวัตถุมงคลที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชน ทุกท่านที่สนใจเรื่องนี้นะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของพระปิดตาที่ติดในทำเนียบ พระปิดตาที่เป็นเบญจพระปิดตาด้วยแล้วก็รวมถึงตะกรุดนะครับเป็นตะกรุดมงคลโสรสซึ่งทั้งสองรายการที่ผมกล่าวมาเนี่ยนะครับถ้าเป็นของที่ทันยุคของ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนี่ยจะมีมูลค่าที่ค่อนข้างสูงมากๆเป็นหลัก10 ล้านเลยนะฮะ วันนี้เราก็เลยพามาณจุดจำหน่ายวัตถุมงคลนะครับของทางวัดนะครับโดยได้รับเกียรติจากพี่แม็กซ์นะฮะสวัสดีครับนะนี่นะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำ
ครับสวัสดีครับพี่
ในจุดนี้ให้ได้ฟังสำหรับคนที่มีความศรัทธาแล้วก็อยากได้พระเครื่องในสายของ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนี่ยนะครับนำติดตัวกลับไปบูชาโดยก็ยังมีรุ่นใหม่ๆรวมถึงรูปรวมถึงพยัญชนะหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวให้พี่แม็กซ์ได้แนะนำสักนิดนึงฮะเข้าไปติดตามครับ
รุ่นยอดนิยมเลยก็คือพระปิดตารุ่น125ปีครับ
อ๋อนี่แหละฮะ
ใช่ครับ เป็นรุ่นครบรอบ125ปีหลวงปู่เอี่ยม
อ๋อ
อันนี้รุ่นนี้ประสบการณ์เยอะอยู่ครับพี่จะมีผงเก่าของหลวงปู่
125 โอ
ผง้ธูปที่เราไหว้แล้วก็ทองจากองค์หลวงปู่มาผสมครับ
อ๋อเป็นรุ่น125ปีนี้สร้างอ๋อ
ครบรอบ 125ปีเมื่อปี 64ครับ
สร้าง 64อ๋อนี่คือรุ่นยอดนิยมเลย
ครับแล้วก็จะเป็นตะกรุดมงคลโสรส
ครับ อ๋อตะกรุดมงคลโสรสด้วย
ปี 65ครับ
สร้างโดยทางวัด
ใช่ครับ
เป็นผู้จัดสร้างเองอันนี้
พระครูสุทธิกิจโกศลหรือพระอาจารย์เดี่ยวเจ้าวาดรูปปัจจุบันครับ
อ๋อท่านเจ้าวาดรูปปัจจุบัน
นี่ก็จะเป็นขนาดไซส์บูชา
โอ้เป็นผงยอดนิยม
ครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับเมตตาค้าขายอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ โอเค
มันก็จะมีเป็นพอกผงพระปิดตา
ครับครับ
หรือถ้าทางวงการก็จะเรียกว่าตะกรุดมหาโสรสมงคล ครับ
จริงๆแล้วพระเครื่องในสาย หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงถ้าย้อนกลับไปหน่อยเนี่ย มีพระเครื่องอะไรที่เป็นพระเครื่องรวมถึงเครื่องรางเนี่ยที่เป็นยอดนิยมบ้างฮะของทางวัด
ถ้ายอดนิยมสุดเลยก็คือสมัยหลวงปู่ก็จะมีแค่ตะกรุดกับพระปิดตา
ครับ
สองอย่าง
ครับ
แล้วก็พอกระเถิบจากหลวงปู่มาก็จะเป็นหลวงปู่กิ่น
ครับ
วัดสะพานสูงก็ทำตะกรุดกับพระปิดตา
เป็นพระเครื่องยอดนิยมซึ่งจริงๆถ้าเป็นพระเครื่องของ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
ที่ทันท่านเลย
ก็น่าจะมูลค่าสูง
สูงมากครับ
ทุกรายการแล้วเนาะ
สูงทุกรายการแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับสภาพของวัตถุนั้นๆว่า สภาพสวยหรือไม่สวยครับ
ทางพี่แม็ก
มีตะกรุดโสรสมงคลครับ
เรียกว่า มีตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมมาโชว์ให้พี่ๆทุกท่านได้ดูด้วย
ให้ดูได้ครับ
โอ้โหนี่นี่เลยดอกนี้ดอกแรกเลยที่ผมแอบส่องละจัดมากอันนี้นะครับนะ ต้องบอกว่า
อันนี้พอกผงครับ
สมบูรณ์มากพอกผงด้วยก็ลักษณะของตัวตะกรุดด้านในก็จะเป็นโลหะที่เป็นแผ่นทองแดงนะ
ทองแดง ครับ
เป็นแผ่นทองแดงแล้วก็มีการถักเชือก
ถักเชือกแล้วก็พอกผงพระปิตาแล้วก็จุ่มรัก
นะครับ พอกผงอีกทีแล้วก็จุ่มรักอันนี้ก็คือจะเป็นในยุคของ
ครับ หลวงปู่เอี่ยม
หลวงปู่เอี่ยมนะครับ
ขนาดประมาณ3 นิ้วครึ่งถึง3 นิ้ว 6ครับยอดนิยมสุด
อันนี้เขาเรียกว่าตะกรุดมงคลโสรสถูกไหม
อันนี้ถ้าพอกผงจะเป็นมหาโสรสมงคล
อ๋อมหาโสรสมงคล
แต่ถ้าเกิดไม่พอกผงเรียกว่าตะกรุดโสรสมงคลครับ
โอเคอย่างนี้ราคาเล่นหาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็หลักล้านบวกลบครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับสภาพครับ
หลักล้านนะ ดอกหนึ่งหลักล้านหลักหลายล้านซะด้วยซ้ำนะครับไปกันต่ออีกหนึ่งดอกครับที่วันนี้เมตตามาให้เราท่านผู้ชมได้มาดูกัน
ครับ นี่เป็นตะกรุดของลูกศิษย์หลวงปู่เอี่ยมครับหลวงปู่กินวัดสะพานสูง
ครับครับ ครับลักษณะการขึ้นเชือกก็จะ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ครับอันนี้ไม่พอกผงครับ
ไม่พอกผงนะอันนี้ราคาเล่นหาในตลาดอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็หลักแสนครับ
หลักแสนนะดอกหนึ่งโอเค นะแล้วเดี๋ยววันนี้ครับพิเศษนิดนึงฮะผมสำหรับผู้ที่ติดตามรายการวันนี้ก็ถือว่าได้มีโอกาสทำบุญให้วัดด้วยนะครับทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นYouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะฮะนี่วันนี้เดี๋ยวผมเอานี่มาแจกเลยเป็นรูปของ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงใช่ไหม
วัดสะพานสูงครับเป็นภาพวาดครับอันนี้
อ๋อเป็นภาพวาด
ด้านหลังก็เป็นยันมงคลโสรส
นี่ด้านหลังเนี่ยเป็นยันมงคลโสรสนะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นยันที่เขาเรียกว่าเป็นยัน
ประ
ลายเซ็น
จำตัวหลวงปู่เอี่ยมเลย
ของหลวงปู่เอี่ยมเลยนะครับก็เดี๋ยวเราเอามาแจกครับกับแฟนเพจทุกท่าน ก็ง่ายๆฮะคอมเมนต์มาแล้วกันอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปสุ่มแจกในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ให้แพลตฟอร์มละ1รางวัล เดี๋ยวส่งให้ฟรีด้วย นี่นะหรือว่าใครที่เกิดอยากจะมาทำบุญมาเช่าบูชากับทางวัดก็มีอยู่นี้ตีเลขไว้ด้วยนะแล้วก็ปั๊มตายางวัดไว้ด้วย
ครับ
ก็วันนี้ขอบคุณพี่แม็กซ์มากเลยครับนะ
ครับครับ
นะครับ ใครอยากมาตรงจุดนี้ก็มาสอบถามข้อมูลดีๆจากทางพี่แม็กซ์ได้เลยแล้วก็เจ้าที่ของทางวัดด้วยนะฮะขอบคุณครับ มูเตลุย EP นี้ครับก็ต้องบอกว่าเราพามาเจาะลึกวัดสะพานสูง นะครับในจุดต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็นจุดไหว้นะครับ จุดไหนเป็นจุดสำคัญนะครับไหว้ยังไงนะครับมูยังไงให้ดังปังรวยตามคอนเซปต์รายการมูเตลุยนะวันนี้ต้องเรียกว่าเต็มอิ่มแน่นอนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีของแจกนะครับเป็นรูปนะครับหลวงปู่เอี่ยมพร้อมด้านหลังเนี่ยเป็นยันมงคลโสรสนะครับแจกให้กับผู้ที่รับชมคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของวัดสะพานสูงมาได้เลยนะครับแล้วเราจะสุ่มแจกให้นะฮะชอบนะครับคลิปแบบนี้รายการแบบนี้ก็ฝากกด subscribe ในทุกๆแพลตฟอร์มออนไลน์ของเราด้วยไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพระเครื่องสุวรรณกรทุกท่านนะครับแล้ว EP หน้าเราจะพาไปมูที่ไหนให้ดังปังรวยฝากติดตามรายการมูเตลุยด้วยฮะวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ